จะทำไม่ได้จริงๆ เล่าความฝันหน่อยก็ฝันว่าแบบพี่พีทไม่รักอะไรเงี้ยแบบพี่พีทเฉยเมย อืมก็เศร้าเสียใจมากแล้วก็ทักพี่พีทไปว่าพี่พีทเฮ้ยพี่พีททิ้งหนูพี่พีทอย่างงี้พี่พีทก็บอกว่า เขาไม่ได้ไปไหนเขาทำงานเขาไปทำงานตัวเอง <laughs> เสร็จแล้วบอกว่าพี่พีทรักหนูไหมเขารักหนูหัวปักหัวปั๊มขนาดนี้แล้วอะไรเงี้ยอืม เออประมาณ แล้วหนูบอกว่าบอกรักก่อนห้ามทิ้งหนูอะไรเงี้ยเขาบอกว่ารักจบจบละ ทำไมคูปองไม่ขึ้น ตั้งแต่เมื่อวานใช่หรอ เอ็นดูไหมเอ็นดูพีทเนาะ
เราไม่ตรงมากนะ
อ้าวทำไมอย่างนั้นนะจุ๋ม
อืม
นี่เล่าหรืออวด ก็เล่ายังไงให้เหมือนอวดไง <laughs> ก็อ่ะผู้ชายพูดจริงๆอ่ะ ทำไง พี่จุ๋มยังบอกโอ้คุณพีทนี่ก็นะ ก็เขารักฉันนะฉันบอกอยู่ว่าเขารักฉันฉันบอกแล้วว่าฉันน่ะมันหลากหลายนึกออกไหมไม่ได้จำเจ พูดไปเลยพี่จุ๋ม
อะไรนะ
ผู้ชายเขารักหนูตลอดเลยเห็นปะแต่ละคน
จริงแก้ยาเนาะอืม
ใช่ไหม ยอมรับความจริงไหมล่ะนี่มันคือเรื่องจริงแบบงงๆ
คือเรื่องจริง
ไม่ว่าใครอ่ะตอนคบอ่ะ
เจ็บสิว
ใครได้มีโอกาสได้คบหนูอ่ะ ใช่ไหมพี่จุ๋ม
ใช่
ก็หลงรักฉันหัวปักหัวปั๊มทุกคนแหละ ฉันก็งงเหมือนกัน แบ
ขนาดว่าหัวเอาแค่หัวเข้าไป
จริง มันก็ยังเข้าไปเนอะ
ร้อนนะไปเปิดแอร์ก่อน
เออ